สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดหนักมาก รังสิมันต์อัดบิ๊กตู่ ปมไม่เคยใช้ 112 ปิดปากใคร ปารีณาปลุกม็อบ นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โพสต์เฟซบุ๊ก รังสิมันต์ โรม ว่า บิ๊กตู่ยันไม่เคยใช้ 112 ปิดปากใคร บิ๊กตู่นี่คือคนเดียวกับที่ไม่กล้าที่จะถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าพระมหากษัตริย์ตามข้อความที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ คือคนเดียวกับที่ชอบอ้างพระราชดำรัส อ้างพระราชประสงค์มาปกป้องตัวเอง คือคนเดียวกับที่วันหนึ่งพูดว่าทรงมีพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณไม่ให้ใช้มาตรา 112 แล้ววันหนึ่งบิ๊กตู่ก็ออกแถลงการณ์จะบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตรากับประชาชนผู้เห็นต่าง เราจะเชื่อบิ๊กตู่คนนี้ได้หรือครับ ก็ในเมื่อตู่สมชื่อ และที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาล นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ นำประชาชนอำเภอโพธาราม ยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ขอให้ตรวจสอบและเร่งรัดการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินคดีมาตรา 112 โดยระบุว่าจากการที่มีกลุ่มบุคคลได้แสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ถือเป็นสถาบันสูงสุดไม่สมควรให้ผู้ใดสร้างเรื่องใส่ร้ายโกหกดูหมิ่นหยาบคายเสียดสีจนทำให้เกิดความเสียหายส่งผลกระทบร้ายแรงต่อความมั่นคงตามปรากฏมีผู้ถูกดำเนินคดีมาตรา 112 ยังคงลอยนวลและยังคงดูหมิ่นเหยียดหยามพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่องจึงขอให้พลเอกประยุทธ์ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้เร่งรัดในการดำเนินคดีเพื่อความมั่นคงของชาติบ้านเมืองต่อไปด้วยความเคารพอย่างสูง นางสาวปารีณายังได้ออกแถลงการณ์ 3 ข้อคือ 1. ขอให้กลุ่มบ้านโป่งไม่อินเผด็จการที่มีข้อเรียกร้องเหมือนกับกลุ่มคณะราษฎรที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่ยอมรับมาตรา 112 งดใช้คำว่าบ้านโป่งเพราะทำให้คนราชบุรีเสียหายและเป็นความอัปยศ 2. ขอให้เร่งรัดดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดตามมาตรา 112 เพราะมีพฤติกรรมจาบจ้วงและทำอย่างต่อเนื่องเป็นความเสียหายต่อความมั่นคงของชาติซึ่งตอนนี้ไม่มีใครเกรงกลัวกฎหมายแล้ว 3. ขอให้กลุ่มบ้านโป่งไม่อินเผด็จการที่ไม่ยอมรับมาตรา 112 กลับตัวกลับใจ นางสาวปารีณาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเมื่อถูกถามให้ดำเนินคดีรวมไปถึงแกนนำม็อบนักศึกษาด้วยหรือไม่ว่าควรบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันไม่ว่านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าหรือใครก็ตามส่วนคนที่ออกมาเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา 112 ก็ต้องเรียนรู้ที่จะต้องเคารพกฎหมายไม่ว่าใครๆก็ไม่ควรจะละเมิดสิทธิผู้อื่นต้องยอมรับหากเป็นนักประชาธิปไตยจริงๆส่วนตัวเห็นด้วยกับมาตรา 112 ว่าเป็นกฎหมายที่ทุกคนใช้กันทั่วโลกเพื่อปกป้องผู้นำและสถาบัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ